โชติส EP 3 ครับกลับมาที่บ้านของศาสตราจารย์ Pop หรืออาจารย์สุธีศาสตราจารย์สุธีคุณาวิชยานนท์นะครับ แล้วก็ผอนาของเรานะครับ เมื่อกี้เนี่ยเราลงท้ายไปด้วยเรื่องราวของชีวิตการทำงานและชีวิตครอบครัวนะครับ หลังจากที่กลับมาแล้วเนี่ยนะฮะคือมันอาจจะต้องกินเวลาหน่อยนะฮะ <laughs> ความรักของเขาเนี่ยคือ40 ปีนะฮะ ก็
30
30 กว่าปีอะเนาะ
30นี่คือแต่งงานยังไม่บวก
แต่งงาน
อ่าอ่า
คบกันอีก
อ่าอ่า
ใช่มันก็ร่วม40 ปีนะยาวนานมาก4 ทศวรรษนะครับ พอกลับจบแล้วกลับมาเมืองไทยเนี่ยก็อาจารย์ Pop กลับมาเป็นอาจารย์ประจำที่คณะจิตรกรรมเลยที่ศิลปากร
ครับก็กลับมาสักปีหนึ่ง กว่าจะมาสอบบรรจุเป็นอาจารย์
ครับส่วนผอ.นานี่กลับมาก็ไปเนชั่นต่อ
เปล่าค่ะเพราะว่าตอนนั้นเขาก็แบบย้ายไปเมื่อก่อนมันอยู่สุขุมวิทแล้วก็ย้ายไปบางนาเขารู้สึกว่ามันก็ไกลแล้วคือความสนใจเรามันไปเรื่องอื่นๆละ
อืม
ครับ
ไปเรื่องศิลปะสมัยใหม่ร่วมสมัยอะไรไปละค่ะเพราะว่าจากการที่ไปอยู่ที่นู่น
ครับ
ทำงานวิจัยทำอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
กลับมาแล้วก็เลยไปเริ่มงานที่มอกรุงเทพ
อืม
ว้าว
ค่ะโครงการทำพิพิธภัณฑ์ของคุณเพชรโอส
อืม
โอ้นี่คนเริ่ม่แรกเลย
ถานุเคราะห์ ใช อืม <laughs>
ว้าวทุกวันนี้โครงการนั้นก็ยังต่อเนื่องยาวนานมา
ใช่ก็ยังอยู่ในกระบวนการอยู่
ครับผมโอ้สุดยอดเลยนะแล้วก็ผอ.นาก็เลยเรียกว่ากระโดดเข้ามาในแวดวงของพิพิธภัณฑ์การดูแลหอศิลป์อะไรต่างๆอ๋อก็ถือว่าเป็น่ผู้คร่ำวอดผู้เชี่ยวชาญนะ
ใช่ค่ะ อืมตั้งแต่ตอนนั้นเลยตั้งแต่กลับมาเลยใช อืม
นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะของวงการศิลปะไทยนะที่เราได้ผู้มีความรู้ความชำนาญจริงๆนะฮะในหลากหลายคือทั้งประวัติศาสตร์นะศิลปะเรื่องของภาษาโอ้โหนะฮะ
การจัดการ
การจัดการเรื่องนี้ยุ่งยากมาก
การจัดการทางด้านศิลปะใช่ใช่
ครับผมเอาละครับก็มาถึงจุดที่ได้กำลังใจไปแล้วแต่เดี๋ยวจะให้ผอ.นะนั่งเป็นกำลังใจรู้หรือเปล่าว่าสมัยเขาเรียนเนี่ยเขาเก่งการ์ตูนมาก
พอจะรู้ว่าเขาตอนจีบกันเขาเอาให้ดูอยู่บ้าง
พอจะรู้นะ จิกกี้เขาเคยวาดผอ.นะป่ะ
<laughs> มีอ่ะมี
มีมีมี
ตอนไหนตอนเขาอยู่ปีไหน
ก็
มาตลอด
เรื่อยๆอะค่ะใช
เรื่อยๆใช่ไหมอ๋อเขาจะว่าส่งมา
อ่า มี่อ๋อมีเป็นภาพพิมพ์ด้วยนะ
อันนั้น
อืม
อ่า
เนี่ย
เดี๋ยว
น่าจะจัดแสดงสักชุดหนึ่งนะ
เดี๋ยวลองก็หา
อ่ะ
<laughs> หมายถึงอะไรภาพพิมพ์ หมายถึงรูปที่ของเขาอะเหรอโอ้โหครับ
ใช่ ผู้หญิงของฉันน่ะ ชุดผู้หญิงของฉัน
<laughs> โอ้
แหมมันน่านะ
อืม
อ่ะผมที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็เพราะว่าอยากจะให้ทุกท่านที่ติดตามเป็น FC ของอาจารย์ Pop นะครับมาดูซิว่าอาจจะยังไม่เคยเห็น
โอ
นะเพราะว่าเมื่อทำงานในระดับสูงขึ้นไปแล้วนะครับก็จะไปเรื่องของเทคนิคการหาแนวคิดไอเดียอะไรต่างๆในการสร้างสรรค์เพื่อสะท้อนสังคมนะครับ
้ อืม
แต่วันนี้ในฐานะเราเป็นการคุยแบบโชติสนะครับก็อยากให้อาจารย์
อืม
Pop ช่วยย้อนรำลึกถึงนะฮะว่าการเขียนการ์ตูนเนี่ยอยากจะให้แนะนำด้วยนะคนที่รักในเรื่องของการเขียนการ์ตูนมันให้ประโยชน์อะไรไหม มันสามารถไปเป็นอาชีพได้ไหม แล้วมันยังคงจะสามารถเจริญพัฒนาไปได้หรือเปล่าถ้าคนอยากจะรักการเขียนการ์ตูนแบบอาจารย์ Pop
ครับโอ้ปัจจุบันนี้ก็ผมว่าการ์ตูนในเมืองไทยก็ได้รับการยอมรับขึ้นมาเยอะนะฮะเพราะว่ามันก็มีตัวอย่างในต่างประเทศนะฮะอย่างเช่น ไอ้เจ้าพ่อการ์ตูนเลยนะอย่างประเทศญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ไอ้พวกมังงะหรือว่าอนิเมะอะไรต่างๆใช่ไหมฮะ
โอ้
มันก็ได้รับความนิยมไปทั่วโลกแล้วก็มีมูลค่าทางเศรษฐกิจมากมายนะ
ใช่ใช่
คือมันเหมือนเรื่องเด็กๆเล่นๆนะ
ถูก
เด็กวาดการ์ตูนแบบมันรู้สึกไร้สาระนะสมัยก่อนนะมองอย่างนั้นแต่เดี๋ยวนี้ผมว่าโอ้โหมันมูลค่ามันเป็น
อ่า อ่าอ่าอ่า ใช่ใช่อ่า
ไม่รู้เท่าไหร่เป็นพันๆอะไรอย่างนั้นใช่ใช่ใช่
เป็นหมื่นล้านแสนล้านนะถ้าทั่วโลกถ้าเป็นฮอลลีวูดเนี่ยนะโอ้โห ของวอลต์ดิสนีย์วอร์เนอร์บรอส
หรือ หรือไหนจะแบบว่ายุคปัจจุบันบอกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอะไรต่างๆพวกนี้ผมว่ามันมหาศาลนั้นไอ้ยุคคนในยุคปัจจุบันเนี่ยถ้าสนใจการ์ตูนเนี่ยผมว่ามันมีหนทางอะไรไปได้อีกเยอะ
อ่าอ่าอ่า ครับ อืมผม
เออไม่เหมือนสมัยก่อน
เห็นด้วยเห็นด้วย
สมัยก่อนนะเราวาดการ์ตูนอย่างเงี้ยผู้ใหญ่เขาก็จะมองแบบว่า
อ่า อ่า
ไอ้นี่มันแบบนะ
เออ
ไร้สาระอะไรอย่างเงี้ยเออทำไปแล้วมันไม่น่าจะมีอนาคตอ่ะ
เออเล่น อ่า
เออ
แต่จริงๆแล้วมูลค่ามัน
ครับ มูลค่าใช่
ทางด้านเศรษฐกิจนี่เป็นเพราะผมก็อยู่ในวงการนี้ก็รู้อยู่แต่เพียงแต่ผมใช้เสียง
อืมอืมอืม อ๋อภาคการ์ตูน
อะไรอย่างนี้ด้วยนะก็รู้ว่าโอ้โหการ์ตูนนี่มันสามารถจะปลูกฝังวัฒนธรรมเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้ให้เด็ก
<laughs> ใช่ใช่ อืม อืมอืมอืม ใช่ใช่
เป็นอย่างนั้นจริงๆผมมีหลานนี่รู้เลยว่าหลานบางทีเรียนรู้ภาษาอังกฤษมาจากการ์ตูน
ใช่ใช่ เออ อืมอืม
เวลาก็ thank you อะไรเฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
<laughs>
บางทีเขาทำเป็น Incredible อะไรนะ
อืมอืม
Incredible Hulk เขาทุบโต๊ะแบบเรารู้เลยว่าเนี่ยเขาจำมาจากการ์ตูน
อืม อ๋อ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 เออเออเออ
เขาดูมากเพราะฉะนั้นการ์ตูนนี่มีความสำคัญแต่ตอนนี้เดี๋ยวต้องให้นะฮะผู้ช่วยกล้องของผมนะฮะอาจารย์ลักษณ์นะครับได้ขยับกล้องมาก่อนนะครับเพื่อว่าอาจารย์ป๊อปกำลังจะเขียนอะไรแล้วก็เนี่ย
ใช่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  อ้าวมา <coughs> ฮะ
เผื่อว่าเป็นการเรียนออนไลน์ด้วยนะครับ
<laughs> อ๋อนี่ผมกำลังสอนออนไลน์ใช่ไหม
ออนไลน์ด้วยนะครับอาจจะต้องกล้องไปอยู่ข้างหลังก่อนหรือตรงนี้ก็เห็นใช่ไหมครับโอเคครับ
เอาไงครับเริ่มเลยใช่ไหม
ได้เลยครับ
อ่า ก็ ฮะ อะไรเอ่ย
อะไรเอ่ย อ้าวแว่นแน่ๆเลยโอ้
<laughs>
นี่เหมือนแว่นตัวเองเลยนะเนี่ยดูกระจกทุกวันนะครับ เอาละเอาละ
ครับ
นี่
ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าเป็นการ์ตูนเนี่ยนะไม่ได้เขียนนานมากเลยนะฮะ
ฮะ โอ้โหนี่ลายเส้นก็ยังโอเคอยู่นะ
ทิ้งทิ้งไปเลยทิ้งไปเลย
นี่พอนารู้ป่าสมัยเรียนเนี่ย เพื่อนๆเคยคิดว่าอาจารย์ป๊อปเนี่ยเป็นเหมือนโดบิตะ
อืม
เขารูปร่างลักษณะเหมือนโดบิตะ
<laughs> เหรอ
ใส่แว่น นี
เอ้ยแต่สมัยก่อนไม่ใส่แว่นนะครับ
่
อ่า
<laughs> นี่นะ เรียกว่าการเขียนการ์ตูนนี้ก็คือเส้นเนี่ยต้องมีความชำนาญในการตัดสินใจนะ
อืม
ไม่จำเป็นต้องร่างด้วย
อืม
ดินสอไว้ก่อนเลย นะ นี่เป็นภาพ portrait ดูนะครับว่าอาจารย์ป๊อปจะเขียน portrait ภาพเหมือนของใครนะฮะ
<laughs>
ใส่หมวกด้วยนะฮะ นี่จมูกใช่เลยนะ
<laughs>
นี่ เอ้ย
ครับ อ่า ใส่คิ้วใส่คิ้วสักหน่อยฮะ
มีคิ้วหน่อยใส่คิ้วหน่อยนี่นะ
อ่า คนนี้ต้องตาตกๆหน่อยนะครับ
แล้วก็ ตาตกๆนะฮะ อ๋อคือเส้นนี่มันก็จะบ่งบอกอารมณ์ได้เลยนะ ถ้าตาตกเนี่ยนะครับ
อืม
มันจะมีหลักในการเขียนให้อารมณ์ใช่ไหมอาจารย์ปอครับ
<laughs> ใช่ใช่
เนี่ยมีผมจรนะฮะ
ฮะ
กำลังยิ้มทีเดียวดูซิว่า
นี่อายเลยนะเนี่ยถ้าพี่ศักดิ์วุฒิมาดูเนี่ยนะฮะ
พี่ศักดิ์วุฒิโถนั่นเขาแนว hardcore นะพี่ศักดิ์วุฒิอ่ะของเราบอกแล้วแนวเรียกว่าน่ารัก
ฉันเชื่อว่า on air ไปต้องเจอคอมเมนต์แน่นอน
<laughs>
คนจะชอบแต่กลัวว่าเดี๋
เจอคอมเมนต์จากสวแน่นอน
ยวคนจะมาติดต่อขอเรียนการ์ตูนกับอาจารย์ป๊อปนะฮะเตรียมเปิดคอร์สเลยนะครับ นี
อื่ ม
นะครับ เห็นไหม คือดูการ์ตูนแล้วมันก็อารมณ์ดีนะอาจารย์ป๊อปนะนี่
แถมตัวหนังสือไปด้วย
ครับผม นี่
ผมก็ชอบนะตัวหนังสือนะ
ดีครับ
ไอการเขียนตัวหนังสือนะทำพวกอักษรประดิษฐ์
ดีครับดีครับ
อ่า
นะฮะ
อ่า
จะได้ไปสกรีนเสื้อนะฮะ
<laughs>
จำหน่ายเป็นที่ระลึกในวันศิลปินสี
ทุกปี
ศิลปะยืนยาวชีวิตสั้นนะครับ นี่ เดี๋ยวรูปนี้ต้องเก็บไปเข้ากรอบนะครับ เพราะว่าเป็นของประกอบ โชติสของเรานะฮะ แล้ววันหน้าวันหลังก็ใครเป็น FC จารย์ป๊อปก็มาประมูลกันเองนะครับ
<laughs>
การออกแบบฟอนต์ตัวหนังสือนี่ก็ยังคงน่าสนใจอยู่นะครับอาจารย์ป๊อปครับ
ครับ ก็ทำไปเนาะก็ด้วยความชอบส่วนตัว
ครับ
แล้วหลายคนเขาก็
อือฮึ
อาจจะติดอกติดใจก็มีมาให้
เป็นไงฮะ
ทำออกแบบโลโก้บ้างอะไรบ้าง
อ้าวโอ้โห
นะฮะ ล่าสุดนี้ก็มีเพื่อนคนหนึ่งเขาก็ทำงานเอกชน
ครับ
แล้วก็เกษียณไปแล้วเริ่มเกษียณแล้วเขาก็
อืม
อยู่ที่บ้านจะสอนศิลปะที่บ้านเอ
อืม อืม
อ ก็มาให้ผม
ออกแบบ
ออกแบบโลโก้
ว้าว
เป็นตัวหนังสือ
อืม
ชื่อโรงเรียนเขา
อ๋อ
ฮะ ก็เพิ่งทำให้ไปเขาก็ไปทำป้ายทำอะไร
อ๋อเขาก็เอาที่อาจารย์ป๊อปออกแบบด้วยเส้นร่างอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ฮะ ทำนองนี้แหละทำไม
อ๋อแล้วก็ไปเข้าโปรแกรมกราฟิกให้สวยงามศิลปินมาแล้ว
เซ็นชื่อหน่อยไหมครับ
ดีๆครับอ๋อขอดูลายเซ็นหน่อยนะครับนี่ โอ้โหนี่เป็นตราประทับตระกูลเลยนะฮะ
อืม เดี๋ยวนะฮะ
ตระกูลคุณาวิชยานนท์ ผ่าน <laughs> นี่ โอ้โหสุธีต้องเป็นอย่างนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
วันนี้31 มกราคม 2564 ครับโอ้โห มีผึ้งมันนี่ฮะหวานมากนะครับอันนี้ผึ้ง
จะมาต่อยเขาจะมาต่อยผมไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่นะฮะนี่เราธรรมชาติมากจริงๆนะครับนี่ฮะ
ครับผม
2021โอ้โหขอเสียงตบมือหน่อยครับโอ้โห ขอโชว์หน่อยครับขอโชว์หน่อยครับอาจารย์ป๊อปครับนี่ครับ นี่นะ
ศิลปินมาแล้ว
ถ้าเอาหมวกมาใส่นี่เป๊ะเลย
อันนี้ เอาหน้าหมวกมาใส่นี่เป๊ะเลยนี่คือภาพของอาจารย์ป๊อปนะครับนี่นะให้ดูลายเส้นครับผม
ครับ คือหลังๆกับผม มีอยู่ชุดหนึ่งเป็นดออิ่งก็เป็นวาดหน้าตัวเอง
อ๋อครับผม
เขียนไว้เยอะตอนนี้ก็เลยแบบว่าให้ไปเขียนรูปอย่างอื่นตอนนี้นึกไม่ออก
ดี <laughs> เข้าใจอยู่สวยมากสวยมากครับ
ก็เลยเอาของตายครับ
น่าโอ้โหสวยสวยครับโอ้โหโดยเฉพาะลายเซ็นนี่ออกแบบ ต้องอาศัยหลักการอะไรหยินหยางอะไรไหมฮะ หรือว่าออกแบบเลยอย่างนี้เวลาเป็นลายเซ็น
ไม่สุธีมก็ดูคล้ายๆแบบจีนๆหน่อยเนาะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจมาจากสมเด็จกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์
โอ้โอ้อยากรู้อยากรู้
ท่านก็
บิดาบิดาแห่งช่างไทย
ใช่ท่าน ครับอะไรนะ ครูใหญ่ของรัตนโกสินทร์นะฮะสมเด็จครูของรัตนโกสินทร์นะครับ
ครับผม สมเด็จครูครับผม เป็นยังไงครับ
ท่านก็มีโลโก้ของท่าน
อืม
ท่านก็ใช้อักษรตัวนอนหนูนะฮะแล้วก็ออกแบบเป็นโลโก้
อืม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 ชื่อนำอ่าอ่า
ครับสวยงาม
อืม
เราเห็นแล้วเราก็อยากมีของเราบ้างอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋อแล้วนี่วันนี้ได้เห็นแล้ว
แล้ว ก็บวกกับผสมกับแบบ ตราแบบ
อืม
ของแบบจีนๆด้วยอะไรเงี้ยเราก็มีเชื้อจีนอยู่ก็เลย
อ่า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  อ่าโอ้โห
ลองคิดดูครับ
สวยงามมากมากนะฮะนี่ก็ไปแล้วไปทำบล็อกเบิร์กอะไรเรียบร้อย
อืม อ้าวไม่มีฮะ
เอาแล้ว ต้องไปทำเลยนะแล้วก็ทำตายางด้วย
ตอนนี้
ตาประทับ
เออทำตาประทับตายางโอเคฮะเอาให้ผอ.ศิลป์ท่านวิพากษ์หน่อยนะครับเนี่ย
ทำตาประทับ
คนจะเอางานมาส่งศิลปินก็จะเอางานมาส่งมาแสดงที่หอศิลป์เราเนี่ย
เมตตาหน่อยนะฮะอย่างนี้พอจะแสดงที่ BACC ได้ไหมครับ
เมตตา เอามองในฐานะไม่รู้จักกันน่ะ
อืม
มองในฐานะมองเป็นงานอาร์ตงานหนึ่งครับ
อืม
เราจะไปทำโพสต์ครับ
จริงๆจริงๆอ่ะคนจะแบบเขียน
ใจหนักใจ
drawing ได้อ่ะต้อง
ครับ
anatomy ก็ต้องแม่นประมาณหนึ่งเนาะ
อืมใช่ใช่ใช่ถูก
แล้วก็คือ
อนาโตมีคืออะไรครับ
anatomy คืออะไรยกอะไรกายวิภาค
กายวิภาค
กายวิภาคนะโครงสร้างกระดูกอะไรต่างๆกล้ามเนื้อนะฮะครับผม
กายวิภาคอ่าใช่ ใช่ ซึ่งจริงๆแล้วแบบพอลดทอนมาให้มันเป็นแค่ลายเส้นแบบการ์ตูนอย่างเงี้ย
อืม
อืม
คือถ้าเกิดไม่ได้เข้าใจเรื่องสัดส่วนเรื่องอะไรอะมันก็เขียนไม่ได้หรอก
อืมอืม
ถูก
เออคือดูเหมือนง่ายอ่ะ
อืม
ครับ
อืม
แต่จริงๆแล้วก็คือต้องมีพื้นฐานที่ด
ต้องแม่นีครับผม
ระดับหนึ่งแล้วก็ การสังเกต
ครับ
เพราะว่าเส้นน้อยแต่แบบพอเขียนไปแล้วปุ๊บเรายังจำเขาได้
อืม
ว่าเป็นเขาอ่ะโดยที่ใช้เส้นไม่
อืม อืม
อืม
เท่าไหร่อย่างเงี้ย
อืม
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยก็
อืม
มันเรื่องยาก
ต้องมีพื้นฐานที่ดีมากๆอะไรเงี้ยก็คิดว่าแบบ
ครับ
แล้วมันก็ดูสบายๆดูง่ายดูแบบดูไม่ซีเรียสไม่จริงจังจริงๆแล้วเป็นบุคลิกของเขา
ครับ ครับ ครับ
คือเขามีความลึกของเขา
บอก ครับผม
แต่เขาก็เข้าถึงได้
ได้ไปต่อผ่านไหมครับ
<laughs>
ผ่านไปต่อ
คุณได้ไปต่อ
คุณได้ไปต่อนะครับ
ผ่านมา30 ปีแล้ว
โอ้ยนะฮะเอาละครับนี่นะฮะเป็นไงฮะเป็นสิ่งที่ไม่ได้เห็นนะไม่ได้เห็นเขาคิดว่าไม่ได้เห็นอาจารย์ป๊อปเขียนสดๆอย่างเงี้ยมานานมากหมายถึงทางสาธารณชนนะฮะไม่ได้เห็นนะครับอาจจะเขียนแต่ในบ้านนะครับ ขอบคุณมากนะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วนะครับก็แล้วพอนาวิพากษ์ได้ดีมากเลยนะผมว่านะได้แง่คิดสำหรับคนที่จะเรียนรู้เรื่องการเขียนการ์ตูนไม่ใช่การเขียนการ์ตูนแบบไปเรื่อยๆเนาะต้องเรียนรู้อนาโตมีกายวิภาคนะโครงสร้างเป็นยังไงกระดูกเป็นยังไงสัดส่วนอะไรอย่างนี้นะครับ ถือว่าเป็นการให้ความรู้ข้อมูลด้วยในฐานะเป็นศาสตราจารย์นะครับระดับสูงมากอยู่แล้วเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะกลับมาใน EP หน้าครับเป็น EP ที่ท่านจะได้พบกับเรื่องราวของการก้าวเข้าสู่ความเป็นระดับมืออาชีพของผมต้องบอกว่าของประเทศนะครับแล้วก็เป็นระดับนานาชาติแล้วก็ก้าวไปสู่ความเป็นระดับนานาชาติเพราะว่าในประเทศไทยเมืองไทยของเรานั้นนะพอนานะเราไม่ได้มีศาสตราจารย์ทางด้านนี้มากมายนักแล้วถ้าจะคิดผมจริงๆแล้วอยากจะเจาะลึกไปอีกด้วยว่าถ้าเป็นในสาขาที่อาจารย์ป๊อปได้เนี่ยผมยังไม่รู้ว่าเป็นแค่หนึ่งเดียวแล้วหรือเปล่าเลยนะฮะ
อ๋อไม่มีหลายท่านแล้วฮะ
มีหลายท่านทางสาขานี้นะ
สาขาทัศนศิลป์ใช่ฮะฮะฮะ
ธนสินนะฮะเดี๋ยวเรียกว่านับไล่เรียงได้อะ
ครับ
ผมว่าเป็นหลักสิบเท่านั้นเอง
อืม
นะเดี๋ยวเราจะมาพบกันใน EP หน้าแต่ EP นี้นะครับ เราให้ทุกท่านพักก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใน EP หน้ากับ Show' tist ครับ